กรมอาญาเมือง จะมาเยี่ยมสวนลำไยที่ท่านใช้โสมแดงนะคะ
ก่อนอ่อนก่อน
นี่ค่ะ ผลงานของโสมแดง
ทำยังไงอยากได้ไอ้ช่อนี่
ลูก
ไอ้
ดกแล้วก็
ถ่ายรูปถ่ายโชว์เนี่ย
โตด้วยค่ะ แล้ว ดูสิคะดกมากเลย
มันพวงใหญ่เฉยๆนะแต่หนูว่ามันก็ยังไม่นั่นที่เท่าไหร่ไม่เต็ม
และทีนี้ทีทีด้วยนะคะ ขนาดยังไม่พอ
ใช่มันยังไม่สุกดีแต่มันพวงใหญ่
ทันถึงเวลาเก็บนะคะ ถึงว่ายังไม่ถึงกำหนดลูกใหญ่ขนาดนี้ ผลงานของโสมแดงนะคะ ดูได้เลยค่ะ
ไปอยู่ร่มแบบนั้นน่ะแบบมุมนั่นน่ะที่นั่นน่ะเดี๋ยวอาจารย์ทองแดงถ่ายเสร็จก่อน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของโสมแดงนะคะ
มันร่มอ่ะมันโอเคภาพมันสวย
สุดยอดจริงๆค่ะ ลูกดก ลูกโต นี่ค่ะ
ยิ่งดกยิ่งโต
ท่านสนใจนะคะ ทุกท่านที่สนใจ ท่านที่ทำการเกษตร สวนลำไยสวนไหนก็แล้วแต่นะคะ ท่านลองใช้โสมแดงดูสิคะ ได้ผลจริงๆค่ะ ลูกดก ลูกโต ใช้ได้เลยค่ะ โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เยี่ยม